ครับต้นนี้ขยายลำต้นมากเกินไปทำให้ต้นแตกนะครับ โดนไอ้รอยที่เราฝังเข็มด้วยนะครับ ทีนี้เขาก็ขยาย เร็วเกินไปทำให้เปลือกแตกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาขยายลำต้นเร็วเกินไปนะครับทำให้ เปลือกของเขาแตกนะครับ ต้นที่เป็น ทุเรียนทรงเปรตนะครับ กิ่งก้านโดนตัดนะครับ ตอนนี้เขากำลัง ฟื้นขึ้นมาได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่า ใบที่เขาเป็นหยิกๆงอๆหยองๆนะครับ ตอนนี้เขาก็คลี่คลายมาเป็นใบปกตินะครับ กลางเป็นใบใหญ่ ๆ นะครับ นะครับ เราก็จะ เลี้ยงดูแลเขาบำรุงเขาไปเรื่อยๆนะครับ อีก2 ปีคงได้แขวนลูกนะครับ ต้นนี้ยังมีแขนของแขนขามั่งนะครับ กิ่งก้านสาขาเขายังเหลือมั่งนะครับ แต่บางต้นก็ตัดจน โล้นเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ ตัดจนโล้นเลยนะครับ เหลือสั้นๆนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับส่วนด้านบนคือไม่มีเลยนะครับ มีแต่กิ่งใหม่นะครับเนี่ย คือโหลนโกนเลยนะครับ จนเราตั้งชื่อของเขาว่าทุเรียนทรงเปรตนะครับแต่ตอนนี้เขากำลังมีกิ่งก้านสาขาออกมาแล้วนะครับเพื่อน แสดงว่า ทุเรียนถ้าเรา รู้หลัก รู้นิสัยเขาก็สามารถฟื้นฟูได้นะครับ ที่สวนปกติ จะฟื้นได้เร็วกว่านี้นะครับ แต่ที่สวนเราน้ำไม่พอช่วงที่ ทุเรียนน็อกแล้งนะครับทิ้นน้ำเราไม่เพียงพอทำให้การฟื้นต้น ล่าช้าทำให้เขาโทรมมากนะครับ แต่ถ้า ใครมีน้ำมากเขาก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ยังไงเขาก็ฟื้นได้เร็วนะครับ พอดีน้ำเราน้อยไม่พอ ให้กับทุเรียนนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาเช่นนี้นะครับ ตามจริงแล้วแก้ปัญหาได้นะครับ ถ้าเราเปิดน้ำให้มากนะครับ ช่วง ฤดูแล้งช่วง ปีที่แล้วที่เจอภัยแล้งนะครับ ถ้าใครมีน้ำน้อยก็ต้องหาแหล่งน้ำเพิ่มนะครับ ทางเราก็ทำการขุดบ่อ ปูผ้าใบนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ถามว่า เหลือเฟือไหมก็ยังนะครับ แค่พอใช้นะครับ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับส่วนที่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เล็กนะครับ ต้นที่เล็กเขาก็จะไม่ต้องการน้ำมากเขาก็เลยรอด แต่พอถึงวันนี้นะครับ ต้นที่เล็กที่สุดกลายเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับอ้าวปีหน้าคงได้จัดแน่นอนนะครับเนี่ยต้นนี้เล็กที่สุดนะครับ ต้นนี้ใหญ่กว่าเขานะครับเนี่ยพอดี น้ำน้อยทำให้เขานอกแรงนะครับ ดูเป็นสภาพนี้นะครับ ต้นนี้คือเล็ก แต่ตอนนี้เขาเป็นพี่ใหญ่ในสวนแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าน้ำเราพอนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ใครก็ตามนะครับจะคิดจะปลูกนะครับ น้ำท่านต้องมีให้เหลือเฟือจะดีมากนะครับ เอาแค่พอใช้ยังไม่ได้นะครับ ของเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะว่าจะเจาะ บ่อบาดาลเพิ่มนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ต้นพี่ใหญ่นะครับ กลายเป็นต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กกลายเป็นพี่ใหญ่แทนนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังมีกิ่งก้านขึ้นมาแล้ว ยังไงอีก2 ปียังไงแขวนลูกได้แน่นอนครับเพื่อนๆ